วัสดีค่ะ วันนี้มาดูเอาใหญ่กัน นี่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 ต้นนี้เอาใหญ่ ต้นนี้เอาใหญ่ เอาใหญ่ เอาใหญ่ พอดีก็ขี้เพี้ยเยอะไปนิดนึง นี่ค่ะ ทั้งตัดทั้งตอนทั้งทาบนะ อันนี้ต้นแม่เลย เนี่ย สูงได้แค่นี้แหละ <laughs> เนี่ยเป็นพวงเลยค่ะ วันนี้มีลูกสุกอยู่ พอดี มา แกะพอดีเลย อ่ะ คุณลอง นี่ แต่ไม่รู้จะแก่แดดหรือเปล่านะ อันเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวดูใกล้ๆค่ะ ดูใกล้ๆ
มันไม่ค่อยแดงจัดเท่าไหร่
อ๋อ วันนี้ไม่แดงจัดเท่าไหร่เนาะ
แต่ก็แก่เนื้อฟูอยู่
เนื้อฟูแก่แล้ว ได้ละ อันเนี้ย เดี๋ยวคุณขออีกหนึ่งที ขออีกหนึ่งที จับให้หน่อย จับแบบเมื่อกี้ให้หน่อย ขอหนึ่งที ยังไม่ได้ถ่ายรูป อีกทีหนึ่ง โอเค อ่ะ วันนี้ไม่ค่อยแดงเท่าไหร่เนาะ วันนี้ ลองชิม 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 วันนี้เพิ่งรดน้ำไปด้วยใช่ป่ะ
เพิ่งรดเมื่อเช้า
วันนี้เพิ่งรดน้ำไปด้วย เป็นไง รสชาติ เพิ่งจะแก่ด้วยนะเนี่ย <laughs> ดูแล้ว
โอเค หวานเลย
หวานเลยใช่ไหม
หวานเลย ยังคงรสชาติเดิมอยู่
อ๋อ ดูต้นนะคะ ดูต้น อันนี้ต้นทำสาว ต้นมันทำสาวอยู่ แล้วก็เพิ่งจะไอ้นี่ค่ะ เพิ่งจะแตกยอดมาแล้วได้ห่อ แตกยอดมาก็ตัดเลยนะเนี่ย ตัดเสียบ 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 แต่เอาใหญ่อะ มันดก เรื่องของเรื่องคือมันดกค่ะ เนี่ย มันดกมาก
อ่ะ ลองดู
อ่ะ ขอสักหนึ่งชิ้น ถือมีดมาด้วยไง ไม่คิดว่าคุณจะเอามา อ่ะ ดูเนื้อกันก่อน ดูเนื้อ ดูเนื้อ ดูเนื้อ
อันนี้ลูกไม่สมบูรณ์ด้วย ตามจริงต้องออกหยดน้ำหน่อยนี่ไม่ออกกลมเลย แต่งต้นแต่งตาน้ำกันไม่ยอมแตกแค่
ต้นมันอยู่ริมน้ำด้วย
เนี่ยยังมีรสชาติยังคงเดิม ไม่เปลี่ยน
แต่มันหวานนะ
สายคนชอบฝรั่งหวาน ถ้าคนไม่ชอบหวานก็อีกแบบหนึ่งไป
แต่อันนี้มันสายฝรั่งคนชอบสายหวานอ่ะ สายหวานมาเอาใหญ่ได้เลย เอาใหญ่นี่ทั้งหวานทั้งดก
นี่ขนาดไม่สมบูรณ์เนอะ ก็ยังโอเคอยู่ ยังไม่แก่จัด ก็ประมาณ 80% ได้
แต่กำลังเนี้ยก็กำลังอร่อยนะ
แต่เท่านี้เก็บเท่านี้กำลังดี
เท่านี้
ค่าจะ 90 100 ก็จะนิ่มไปหน่อย
กำลังเนี้ยเขาว่ากำลังดีนะ แต่มันไม่ได้แดงแป๊ดมากเหมือนทุกรอบเนาะ ใช่ ปกติมันจะแดงแป๊ดเลย นี่ไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ แต่อร่อย
เพลี้ยเต็มเลย
เพลี้ยดิ ให้เขาดูเพลี้ยปะล่ะ <laughs> ไม่อยากจะโชว์ขี้เพลี้ยเลย
ดูแค่ยอดก็ดำปีนะ
เนี่ย ดูยอด ยอด หน้าหนาวก็อย่างเงี้ยค่ะ แต่ฝรั่งที่สวนเรามันเด็ดได้เลยไง มันไม่มีสารเคมีก็อย่างนี้แหละ เนี่ย ให้ดู เอาใหญ่ต้นนี้ก็ได้เนี่ย เป็นไง ขี้เพลี้ย ดำอื้อเลย <laughs> อันนี้ก็เดี๋ยวก็จะห่อเหมือนกัน ห่อ เดี๋ยวก็ห่อ เพราะว่าเดี๋ยวหน้าร้อนนี่เดี๋ยวก็ค่อยยังชั่วแล้วค่ะ ก็ไม่ทำอะไรก็รูดใบทิ้งเอา ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเนี่ย เนี่ย มีเพลี้ยอยู่ใต้ตูดใช่ไหมคะ ก็นี่ เราก็ไอ้นี่เลย แปรงสีฟันค่ะ อาวุธเราอาวุธที่อยู่ประจำกายคือปัดเลยค่ะ ปัด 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 อันนี้ถ่ายถือไปด้วยนะ ถ่ายไปด้วยนะ วัน วัน ไหนไหนก็มานี่หน่อยอะ อ่ะ ลองทำไม่ถนัด ห่อผลให้หน่อย เอาเลย เนี่ย ลูกเนี้ยเขาไอ้นี่เด็ดตูดไปละ
นี่นะครับ ปัดเพลี้ยออก
จริงๆ ถ้ามันไม่มีเพลี้ยเราก็ไม่จำเป็นนะว่าจะต้องเด็ดตูดอะ แต่ทีนี้ว่าพอเด็ดตูดอะมันเหมือนมี เราจะเห็นว่าเพลี้ยมันอยู่ข้างในอะ
บางทีมันเป็นไข่เป็นจุดตามลูกตามผล
ให้ลูกสะอาดเนี่ย ทำความสะอาดลูกซะหน่อย
ตามจริงต้องมีสเปรย์ตาม สเปรย์น้ำ
แต่
ฉีดล้าง
เนี่ย เห็นไหม เออ แต่จริงๆอะ พ่อพูดถึงอะ ถ้าเราว่า แต่ถามว่าถ้าทำแบบเยอะๆ เป็นจำนวนเยอะๆ มันก็จะมาพิถีพิถันอย่างเงี้ย มันก็บางทีมันก็ไม่ได้อะเนาะ เขาก็เอาไว้ห่อทีวันหนึ่งเป็นร้อยๆ ลูกอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ไง เราก็ต้องหาวิธีทำยังไงที่ว่าให้เราไอ้นี่ที่สุด
อย่างลูกเนี้ยไม่สมบูรณ์ ตามจริงมันต้องห่อแล้ว ลูกเนี้ยไว้ไม่ได้แล้ว
ไว้ไม่ได้
ห่อไปก็เสียแล้ว
เด็ดทิ้ง
อย่างเงี้ยต้องคัดออก
อุ้ยมดคันไฟ
ถ้าอย่างเงี้ยไว้กิ่งกับลูกพอ ไม่งั้นหัก
มันเยอะไปใช่ไหมเนี่ย
มันเยอะไปอย่างเงี้ย ผลกลม
ขนกลมเม็ดเยอะ
ขนกลมเม็ดเยอะแน่ลูกเพี้ยน
ลูกเพี้ยนอย่างเงี้ย
คัดลูกเอาเกลือลูก
คุณลองเด็ดให้เขาดูซิเด็ดเลยเด็ดเลยเขาจะได้รู้ว่าเราเด็ด
เนี่ย ถ้าอย่างเงี้ย
อืม
ดูผลสวยอย่างเงี้ย
อืม
นี่ดูผลว่า เงี้ยอย่างลูกเงี้ย เอาลูกนี้ออกไว้ลูกนึง
อ่า
แล้วค่อยแต่งเอาตามจริงขนาดนี้ก็ ยังห่อยังไม่ได้เดี๋ยวห่อไปก็ร่วง ถ้าอย่างเงี้ยก็เด็ดทิ้งเลย
อืม อืม
นี่ก็ดู ก็มาอย่างนี้ เด็ดลูกนี้ทิ้งเอาไว้ลูกนี้
อืม
ลูกเพียแต่งไว้
เพี้ยเต็ม <laughs> เต็มตูดเลย
ไว้อย่าง เนี่ยไว้แค่นี้พอ3ลูกพอ
นี่อุ้ยอุ้ย
ไม่ต้องไว้เยอะ
โดนกล้องจากเมื่อกี้นะเต็มเต็มเลยเห็นไหม นี่เหลือเท่านี้แล้ว
ถ้าอย่าง 2ลูกนี้ก็
นี่
เอาลูกบนทิ้ง
อืม
เอาลูกล่างไว้
เอาลูกห้อยไว้ เออ
เพียลาดำเยอะ
อืม
มาจาก มะม่วง
อืมใช่เพราะปลูกอยู่ติดมะม่วงค่ะต้นมะม่วงอยู่ตรงนี้นะใกล้ๆกันเลยอืม
แต่งเพี้ยนี้ก็
เห็นไหมเพี้ยเป็นก้อนเลย
เนี่ยถ้ามาลักษณะนี้ก็ เม็ดอาจจะเยอะหน่อย ไม่สมบูรณ์นะ
อืม นะเพี้ยเต็มตูดเลย
ต้นไม่ได้บำรุงจากแห้งๆกันหน่อย
อืม
นี่ก็เด็ดไปเลย ไม่ต้องไปเสียดายเลือกเอา นี้ก็
ไว้คู่นั้นน่ะได้อยู่
ไว้ได้อยู่กิ่งแก่อยู่
อืม ไว้คู่นั้นได้อยู่
นี่ก็เด็ดทิ้งไปเลยไว้ลูกเดียวพอ
เออ ไว้ลูกเดียวพอ
ผมก็อีกอาทิตย์หนึ่งค่อยห่อได้คัดแล้วห่อเอา
อืม
ตามจริงลูกเท่านี้ก็ ถ้าห่อเลยก็ ร่วง อัตราการร่วงเยอะ มันยังเล็ก
แต่ถามห่อได้ไหมมันก็ห่อได้นะ
ห่อได้
ห่อได้เนี่ยลูกประมาณนี้ค่ะ แต่ห่อได้ไหมห่อได้ห่อได้แต่ว่าบางสายพันธุ์น่ะห่อเท่านี้มันร่วง ห่อลูกเท่านี้มันร่วงค่ะแต่ถามว่าเอาใหญ่อะมันแทบจะไม่สลัดผลเลยนะ เนาะ ติดหมดอะต้องเด็ดอย่างเดียวนะ ใครทำเอาใหญ่นี่คือต้องเด็ดอย่างเดียวน่ะดูบนยอดสิเนี่ยขนาดต้นกระแลกกระแลงเนี้ยอะเนี่ยค่ะ เนี่ย ติดเต็มไปหมดค่ะ เยอะจริงเอาใหญ่อะ ดกมาก เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ
หอม หอมไหม
ตอนนี้ที่ถามว่าคนขอชิมผลเยอะนะเอาใหญ่อะแต่ถามว่าทำไมถึงไม่มีผลให้ชิมนะคะ เพราะว่า ทำกิ่งเนี่ยก็ต้องตัดอย่างเงี้ยเนี่ยดูโคนตอต้นที่เคยถ่ายโชว์อะค่ะ แต่เราก็ตัดเอามาเสียบยอดมาทาบอะไรอย่างเงี้ยเพราะต้นแม่เรามีแค่2ต้นเอง แต่ขยายไปนู่นแล้วค่ะ ขยายไป ตอนนี้ก็น่าจะตก 30 กว่าต้น ขยายด้วย ตอนด้วย ทาบด้วย เสียบยอดด้วย มันก็เลยแบบ ไม่พอจะไว้ผลสักที นี่ก็เริ่มไว้ผลแล้วนะคะ ถ้าใคร อยากจะมาชิมก็ประมาณ เดือนมีนานะคะกำลังดีเอาใหญ่เยอะเลย เพราะว่าห่อรุ่นนั้นน่าจะสุกประมาณเดือนมีนา เดือนมีนาจะเยอะเลยค่ะ เยอะเลย นี่ก็จะไล่แบบแต่มันก็ทยอยสุกอะลูกค้าเข้ามาสวนก็จะได้ชิมเราก็ไม่ได้อะไรนะ ให้ไว้ให้ลูกค้าชิมเป็นตัวตัดสินใจอะค่ะ แปลงนี้แปลงนี้แปลงนี้ นี่ค่ะ นี่ ต้นนี้พลอยชมพูค่ะ ต้นแม่มีต้นเดียว มีต้นเดียว ก็แลกแกลงอยู่ <laughs> แต่ต้นลูกน่ะ ต้นลูกน่าจะตก50กว่าต้นแล้วค่ะ พลอยชมพู นะคะ โอเค งั้นไปเท่านี้แล้ว เดี๋ยวคุยแล้วก็เดี๋ยวจะยาวแล้วทีเนี้ย จะไล่ไปเรื่อยทีละสายพันธุ์เลย ทีนี้จะคุยยาวแล้ว งั้นไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ